ก็วันพระที่แล้วก็เป็น <coughs> วันอัฐมีบูชา ณ วันอัฐมีบูชานี้ก็เป็นวัน ที่ถวายพระเพลิงพระสรีระ นะพระผู้มีพระภาคเจ้า นั่นคือหลังจากที่ พระองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่ เมืองกุสินาคาเนี่ย ในปัจจุบันเขาเรียกว่าเมืองกาเซีย นะประเทศอินเดีย ทางตอนเหนืออุตรประเทศ รัฐยูพีในปัจจุบันเนี่ย ใต้ต้น นารังทั้งคู่ ปัจจุบันก็ได้สร้าง นะเป็นสถูปเจดีย์ มีพระประธานปาง ปรินิพพาน ซึ่งเมื่อพุทธบริษัทได้ที่เคยเดินทางไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่า เหมือนกับพระองค์เพิ่งจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไม่นาน เพราะว่าอายุของเทวดาเขาเนี่ย หนึ่งวันของเทวดา แล้วก็ เป็นร้อยปีในโลกมนุษย์เนี่ย สองพันห้าร้อยกว่าปีก็ยี่สิบห้าวันของเทวดานะ ยังไม่นานเลย ความรู้สึกของเทวดาก็ยังไม่นาน ที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน ประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาไปณสถานที่ที่พระองค์ เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็เกิด ธรรมสังเวช สมัยก่อนที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็มี พระอนุรุทธเถระพระอานนทเถระอยู่ สองรูปเป็นพระเถระผู้ใหญ่ พระมหากัสสปะนั้น ให้ยังมาไม่ทัน แต่ว่า ยังจะ ถวายพระเพลิงพระสรีระไม่ได้ ต้องรอพระมหากัสสปะมาก่อน เมื่อพระมหากัสสปะมาถึงนั่นแหละ นะทำความเคารพคารวะ พระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็ นะเพลิงนั้นก็ ติดโดย บุญญาฤทธิ์ พระสรีระของพระพุทธเจ้าของเรานี่ก็พันนะห่อด้วยนะผ้าอย่างดี นะซับด้วย นะสำลีด้วยนะด้วยของหอมถึงห้าร้อยชั้น แต่เมื่อถวายพระเพลิงเสร็จแล้ว ก็จะเหลือผ้าชั้นสุดท้าย อีกหนึ่งผืนซึ่ง มีพระสรีระมีพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุนะ อยู่ในผ้านั้นนะ ซึ่งโทนพราหมณ์ก็จะแจกแบ่งไว้ตามเมือง ทีแรกเลยจะเกิดสงคราม เราต่างเมืองต่าง ก็มีกษัตริย์ซึ่งเคารพบูชาในพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็มาเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองเล็กๆด้วย ความพระปรีชาฉลาดของพระองค์ ถ้าไปเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่เมืองใหญ่ อย่างเมืองสาวัตถี หรือว่าเมืองราชคฤห์เนี่ย พระมหากษัตริย์มีกำลังมากก็จะไม่ยอม ไม่ยอมแบ่งพระธาตุพระบรมสารีริกธาตุจะต้องเกิดสงครามแย่งชิงกัน นี่กษัตริย์ทุกเมืองก็แต่งทูตแต่งทหารมา ขอส่วนแบ่ง ในพระบรมสารีริกธาตุนั้นไปบูชา ทีแรกเลยกษัตริย์ในเมืองกุสินาคานี้จะไม่ยอม จะไม่ยอมแต่ว่าโทนพราหมณ์เนี่ย เป็นอาจารย์ของกษัตริย์ทั้งหลาย เป็นผู้ที่สอนศิลปวิทยาการนั่นแหละ อืมก็เลยมีวาจา พูด ให้เหล่ากษัตริย์นั้นจำว่าจำได้ไหมเขาคือใคร นะก็ทำให้ ทิฏฐิมานะของเหล่ากษัตริย์ทั้งหลายนั้นอ่อนลงมา ก็พูดว่า นะพระบรมศาสดานี่ต้องการให้ความสามัคคีกัน จึงได้แจกแบ่ง พระบรมสารีริกธาตุนั้นไป ตามเมืองต่างๆ แต่โทนพราหมณ์ก็เลยต้องเก็บส่วนหนึ่งเอาไว้ที่ มวยผม นะพระอินทร์เห็นเช่นนั้นก็เรียกว่าอันนี้ไม่ซื่อตรงก็เลยนำไป นำขึ้นไปประดิษฐานที่พระจุฬามณี การในการถวายพระเพลิงนี่ก็เรียกวันอัฐมีบูชา อัฐมีบูชา หลังจากที่ พระองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานในวันวิสาขะ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกแล้วเนี่ย นะ อัฐมีบูชาก็มาเป็นวันแรมแปดค่ำ นะเดือนหก ซึ่งผ่านไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ยในวันที่สิบ คราวนี้เมื่อเราได้ไปในสถานที่นั้นหรือเราตามมาระลึกถึงอยู่ในปัจจุบัน ถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า จิตสลด สังเวชใจ นะเกิด ธรรมะสังเวชขึ้นมานั้นนะ อันนี้เรียกว่า เป็นอานิสงส์พิเศษ เกิดขึ้น กับใจเราเนี่ยทำให้ความเชื่อความเลื่อมใส ในองค์สมเด็จพระศาสดานั้นมีความแน่นแฟ้น ขึ้นไปอีก เมื่อความเชื่อความเลื่อมใส ในพระพุทธเจ้าแน่นแฟ้นแล้วจะเกิดประโยชน์อย่างไร ศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสเกิดขึ้นมานั้น เมื่อเราได้ทราบถึงธรรมะที่พระองค์ ต้องการให้พวกเราปฏิบัติ เพราะว่าปัจจัยสี่ทั้งหลายเราน้อมนำมาถวาย ต่อพระสงฆ์เนี่ย การบูชาด้วยดอกไม้ของหอมต่างๆ พระพุทธเจ้าของเราเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานแล้วมากมาย แต่ว่าพระองค์นั้นไม่ทรงยินดี พระองค์จะทรงยินดีเมื่อพุทธบริษัท นำประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติบูชา ธรรมะปฏิบัติบูชาพระองค์ พระองค์จะดีใจมากเพราะที่สร้างบารมีมานั้นปรารถนา ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ การบูชานั้นก็เป็นกุศโลบายอันหนึ่งอันเป็นกุศล เรียกว่าเป็นบุญ แต่อยากให้บุญยิ่งขึ้นไปก็คือการปฏิบัติ อย่างพวกเรามาในวันพระ วันศีลหรือว่าวันหยุด เราก็ตั้งใจละ ปฏิบัติบูชาในส่วน การให้ทาน เราก็ทำกันเป็นประจำ ปฏิบัติบูชาในส่วนที่เราจะสมทานศีล หรือเราตั้งใจสมทานศีลในใจของเราเนี่ยก็เป็นสัมปตวิรัต การสมทานวิรัตนั้นก็สมทานกับพระ พระก็เป็นผู้บอกทีละข้อเราก็กล่าวตาม นี่ว่าสมทานสมทานวิรัต สัมปตวิรัตนั้นเราทราบแล้ว ว่าศีลมีอะไรบ้าง ก็ตั้งใจสมทาน ของเราเองเลยเนี่ยเรียกว่าสัมปตวิรัต อยู่ที่บ้านก็ทำได้อันนี้เรียกว่ามีความฉลาดขึ้น กว่าการที่สมทานสมทานวิรัต ก็เป็นการปฏิบัติบูชาพระพุทธเจ้า หรือยิ่งขึ้นไปอีกนั้นการเจริญสมาธิ เพราะว่าในขั้นของศีลเนี่ยคือการสำรวมกาย วาจา แต่ว่าใจนี้ ยังสำรวมไม่ได้ ยังคิดไป ในอารมณ์กุศลบ้าง คือตาเห็นรูปแล้วมีความยินดี เราก็ปรุงแต่งไว้ในความยินดี มีความยินร้ายก็ปรุงแต่งไว้ในความยินร้าย การที่จิตของเรามีความรู้สึกและก็ปรุงแต่งไปตาม อารมณ์ที่เรารับรู้เข้ามาที่เข้าไปสู่ใจ อันนี้เป็นมานานละ หลายภพหลายชาติก็เป็นอย่างนี้แหละ เรียกว่าเป็นวัฏฏะสงสาร อยู่เสมอเลยทีเดียว เรายังไม่สามารถรู้แจ้งเห็นจริงได้แหละในธรรมที่คนรู้คนเห็นเนี่ย เพราะอวิชชานั้น เป็นผู้ปกปิดจิตใจไว้ ฉะนั้นมนุษย์เนี่ยเขาจะมีว่ามนุษย์นี่เกิดมาทำไม และคนเราเกิดมาทำไม ถ้าตอบว่าเกิดมาเพื่อ ความเป็นอยู่ในโลกเพื่อการกิน หรือการเกียรติเนี่ย ก็เรียกว่า ปัญหานี้ เราตอบไปในทางโลกก็จะถูกยักษ์นั้นจับกิน ยักษ์ก็คือความทุกข์ ทั้งหลายนั่นแหละ เราเปรียบเทียบเอาอย่างนี้ แต่เราตอบว่าเกิดมาเพื่อที่จะพัฒนาจิตของเราให้สูงขึ้นไป ให้ดีขึ้นกว่าชาติก่อน ให้ดีขึ้นกว่าปีก่อนเดือนก่อนวันก่อน คือการพัฒนาจิต ฉะนั้นบางองค์บาง ท่านที่ท่านมาบวชแล้วท่านก็ตั้งใจปฏิบัติ หรือโอกาสท่านเข้ามาอุปสมบทได้เดือนหนึ่ง ก็ตั้งใจมาเรียนรู้ หลักวิธีการปฏิบัติการอบรมจิต การสำรวมกายวาจา การสำรวมจิตขึ้น หรือว่าเมื่อท่านจะอยู่ต่อไปท่านก็จะภาคเพียรพยายาม อยากค้นคว้าหาสัจธรรมความเป็นจริง และคำสอนของพระพุทธเจ้าให้พบให้ได้ ซึ่งพระพุทธเจ้าจัดมาตรัสรู้ก็ตามไม่มาตรัสรู้ก็ตามนั้นธรรมธาตุนั้นน่ะ นะ เป็นตถตาคือความเป็นอย่างนั้นนี่นะมีอยู่แล้ว คือเมื่อมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นมาสิ่งทั้งหมดย่อมดับไป เป็นเหตุเป็นปัจจัยกัน แต่ว่าจิตเนี่ย ไม่สามารถที่จะมาเห็นตรงนี้ได้ ไม่เห็นความเกิดความดับ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องการให้ทรงอยู่ ไม่ต้องการให้ดับ ก็น่าคิดเหมือนกันว่า ถ้าว่า มะม่วง เป็นลูกเล็กๆเราก็อยากจะให้มัน เป็นลูกที่โตขึ้น ลูกที่สุก เพราะว่ามันก็จะมีรสหอมหวาน หลวงพ่อชาท่านก็เปรียบว่า ถ้าเราไม่ต้องการความแก่ ไม่ต้องการความเจ็บเราก็อย่าทานมะม่วงสุก อย่าทานทุเรียนสุก อย่าทานเงาะสุกมังคุดมังคุดสุก แต่นี่ไม่เป็นเช่นนั้น เราก็ต้องการสิ่งที่มันมีรสอร่อย ก็เพราะว่าความเปลี่ยนแปลงไป นะของ ผลไม้ต่างๆนั้นนะ เราก็ต้องการ แต่ว่าเมื่อมาเป็นร่างกายนี้ไม่ต้องการซะแล้ว ถ้าไม่ต้องการนั้นเกิดขึ้นมาเป็นเด็กน้อยๆมันจะดีไหม เออมันก็ลำบาก พ่อแม่ก็จะดูกันไม่ไหว หรือก็จะไม่มีพ่อแม่ที่จะให้มาดูเพราะเป็นเด็กไปหมด เป็นธรรมชาติมันก็ต้องโตขึ้นมาอย่างเงี้ย มีกำลังกายขึ้นมาแข็งแรงขึ้นมากำลังสมองดีขึ้นมา อืมเป็นเด็กๆก็จะเลี้ยงง่ายหน่อย โตขึ้นมาแล้วเมื่อมี ร่างกายแข็งแรงสมองความคิดขึ้นมาแล้วก็ยากขึ้นไปอีก ในสมัยปัจจุบันนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเรามีปัญญาเนี่ย เราก็จะรู้จักว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องมีความดับไป มีความเกิดแล้วก็มีความดับ เมื่อปัจจุบันนี้ก็มีความเกิดความดับอยู่ เรานั่งอยู่นี่ลมหายใจเข้า ไม่ถึงห้านาทีลมหายใจก็ออกมาแล้ว ร่างกายนี้เป็นอยู่ได้ ชั่วลมหายใจเข้าออกนี้แหละ ไม่เกิดดับ หายใจเข้าไปแล้วไม่ออกมา ร่างกายนี้ก็ตาย หายใจออกมาแล้วไม่เข้าก็ตาย เห็นว่าชีวิตเนี่ย เป็นอยู่สั้นๆ เพียงลมหายใจเข้าออก ถ้าเรามาพิจารณามันก็จะเห็นว่า สิ่งที่เรายังไม่เห็นนั่นคือการสืบต่อสันตติ การสืบต่อของลมหายใจ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หายใจเข้าหายใจออกมันสืบต่อ แต่การสืบต่อนี่เองทำให้จิตของเรานั้นน่ะ เห็นร่างกายนี้เป็นตัวเป็นตนสัตว์บุคคลเราเขา เพราะการสืบต่อ แต่เมื่อเรามาปฏิบัติ สำรวมกายวาจาละ นะไม่ให้ ผิดไปทางกายวาจาก็เรียกว่าเป็นศีล นะศีลนี้การสำรวมนี้ก็ไม่ใช่ง่ายนะ เออ อารมณ์ธรรมดาแล้วก็สำรวมได้ถ้าอารมณ์ที่เข้ามา ให้เรายินดียินร้ายมากๆอยากจะว่าอยากจะบ่น อยากจะพูดต่างๆเนี่ย เราจะอดทนได้ไหม ถ้าเราฝึก อดทนได้ กำลังศีลของเราก็ มีกำลังมากขึ้น ศีลของเรากำลังมากขึ้นแสดงว่าสมาธิของเราก็ต้องดี ตั้งใจมั่นได้มากขึ้น ปัญญาก็เห็นโทษ ของการไม่มีศีลเห็นประโยชน์ของการมีศีลมากขึ้น เมื่อเราจะมานั่งสมาธิภาวนาศีลก็จะมีอานิสงส์ ส่งเสริมให้เกิดความสงบใจมากขึ้น นะเกิดความตั้งใจมั่น สมาธิความตั้งใจมั่นเนี่ย เกิดขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย อิ่มใจปีติใจสุขใจ นะ กายเบาจิตเบา ก็ทำให้จิตก็มีปัญญา มาศึกษาเรื่องของกาย นะกายหรือรูปเนี่ย ภาษาบาลีแปลว่าสิ่งที่จะต้องแตกสลายไป เออ แต่ว่า เราก็มายึดเอาว่าเป็นตัวตนจริงๆคำสอนเป็นแก่นของพระพุทธศาสนาก็จะให้เห็นว่า ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ความทุกข์ในจิตก็จะน้อยลง แต่เราจะอยู่ในโลกอย่างไร ก็ยังอยู่ได้ ท่านอนาถบิณฑกาเศรษฐีนางวิสาขานั้นก็ยังมีลูกมีหลาน บริหารการงานได้ แต่ว่ามีจิตใจนั้นมีธรรมะ นะความทุกข์ ในใจนะก็น้อยลงไป เพราะเข้าใจความเป็นจริงและก็รู้ว่ามาในโลกมาเป็นการพัฒนา จิตให้สูงขึ้น ว่าให้ดีขึ้นไป ฉะนั้นเมื่อพวกเราเนี่ยมีโอกาสเรามีความตั้งใจละ นะว่าเพราะใจนี้เป็นใหญ่ ใจเป็นหัวหน้า มีกายก็มีใจเนี่ย ร่างกายนี้เป็นบ้านที่อาศัยชั่วคราว นะของจิตใจ เหมือนกับเป็นบ้านที่เช่าก็ได้อยู่ไม่ได้นานหรอก เกิดขึ้นมาแล้วก็บ่ายหน้าไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายนั่นแหละ ถ้าเราปฏิบัติธรรมะและศึกษาเนี่ยบางครั้งก็เห็นได้ เห็นว่าสังขารนั่นแหละ คนเราเกิดขึ้นมาเนี่ย วิ่งไปสู่ความตายนั่นแหละถ้าเราตั้งจุดหมายเอาไว้ตรงนี้ว่าร้อยปี ตอนนี้เราก็มีอายุมาหกสิบเจ็ดสิบ หรือบางคนก็แปดสิบ อาจจะเหลือสักกี่ปี ถ้าตอนเป็นวัยหนุ่มวัยสาวอาจจะเห็นว่ามันยังเหลือมากอยู่ แต่ชีวิตนี่มันไม่นานเนี่ยแป๊บเดียวมันสิบปี นะ เร็วมาก เออ เราก็พิจารณาเช่นนั้นเพื่อความไม่ประมาท ไม่ประมาทเราจะได้รู้ว่าโลกนี้ เราเป็นผู้ที่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเท่านั้นคือร่างกายเนี่ย ในที่สุดก็ต้องจากโลกนี้ไป ในครูบาอาจารย์ก็มรณภาพทีละองค์ ปู่ย่าตายายก็ตายไปทีละคนละคน เราก็น้อมนึกคิดพิจารณาว่าเราจะต้องเป็นเช่นนั้น ไม่สามารถรอดพ้นจากความตายไปได้ องค์สมเด็จพระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน พระอัครสาวกพระอิสิติสาวกผู้เป็นเลิศแปดสิบรูป ตลอดจน พระอรหันต์ทั้งหลายก็เสด็จ ว่าดับขันธ์ปรินิพพานแล้วก็ดับขันธ์ปรินิพพานไปตามลำดับ ชีวิตของเราก็จะเป็นอย่างนั้น การแสวงหาในโลกนั่นก็เรียกว่าแสวงหาพอประมาณ พอเป็นอยู่ได้ที่เราจะดำรงชีวิตอยู่ได้โดยไม่ขัดสน แล้วเราก็จะต้องมีเวลาในการแสวงหาจิต ของเรา หรือแสวงหาธรรมให้เกิดขึ้นในจิต ค้นคว้าศึกษา พิจารณา หรือเราทำการงานอันใดพิจารณาไปด้วยก็ได้ ผู้คนสัญจรไปมา ไปจุดนั้นจุดนี้ ก็ตาม แต่ก็เดินทางไปแต่ก็เดินทางไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายด้วย รถลาวิ่งกันฝักใฝ่นั้นก็วิ่งไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายด้วยเหมือนกัน เพราะว่า เวลานั้นผ่านไปวัยก็ผ่านไปด้วย แล้วไม่เคยหยุดเลย ความแก่ความเจ็บเนี่ยความตายมันใกล้เข้ามาทุกขณะไม่เคยหยุดละ ลมหายใจเข้าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ร่างกายก็เสื่อมไปอีกหนึ่งหนึ่งลมหายใจ ก็เป็นอย่างนี้แหละทั้งวันทั้งคืน ถ้าเราพิจารณาตรงนี้แล้วก็จะมองเห็น มองเห็นได้แม้เด็กเล็กๆถ้ามีสติปัญญาแค่เจ็ดขวบ ก็สามารถเห็นได้เห็นธรรมะข้อนี้ได้ เห็นความเกิดความดับได้มันกุมารีน้อยนั่นแหละ แต่กุมารีน้อย คนหนึ่งอายุแค่เจ็ดขวบ พิจารณาเลย ว่า เออว่าชีวิตนี้มาจากไหนไปไหน ไม่ทราบเลยเกิดมาจากไหนจะตายแล้วไปไหนก็ไม่ทราบ แต่ทราบว่าจะต้องตาย แต่ไม่ทราบว่าตายเพราะโรคอะไรตายที่ไหนตายอย่างไรก็ไม่ทราบ แต่เด็กน้อยแล้วพิจารณาอยู่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็เข้าใจแล้วว่า เออ เราจะมาจากไหนก็ดีเราจะไปไหนตายแล้วไปไหนก็ดีเนี่ย อันนั้นก็ไม่มีปัญหาละแต่ร่างกายนี้มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นแจ้ง เห็นแจ้งแล้วก็รู้แล้ว รู้แล้วเข้าใจแล้วแท้ที่จริงไม่มีเรา ไม่มีเราไปไม่มีเรามาหรอกเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนั่นแหละ จิตก็เข้าใจแล้ว เมื่อจิตเข้าใจอย่างนี้ก็สร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศล ปัจจุบันก็มีความสุข ตายไปแล้วก็มีความสุข มีปัญหาว่ามีโยมคนหนึ่งไม่ค่อยเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป มาถามปัญหากับหลวงพ่อชา เรื่องบุญเรื่องบาป หลวงพ่อชาก็ตอบว่า เอาละ ถ้าเกิดว่าบุญมีจริงเนี่ย เราทำปัจจุบันนี้เรามีความสุขไหม ปัจจุบันก็มีความสุข ถ้าชาติหน้าไม่มีอย่างน้อยปัจจุบันเราก็มีความสุข ถ้าชาติหน้ามีอีก เราก็จะส่งผลให้เรามีความสุขอีก มันจะส่งผลไปอีก แล้วเราไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปทำแต่บาป ปัจจุบันนี้ก็เป็นความทุกข์ ชาติหน้าอีกเราจะต้องเสวยผล ของกรรมที่ไม่ดีนะเกิดความทุกข์ขึ้นอีก แล้วอย่างนี้ เราก็ละบาปทำบุญไม่ดีกว่าหรือ ทั้งเกิดประโยชน์ในปัจจุบัน ทั้งส่งผลไปอนาคตอีก เขาก็เลยเชื่อ ท่านก็เลยท่านก็เลยปราบปรามทิฏฐิมานะ เออของ โยมคนนั้นได้กลับหันเข้ามา เป็นสัมมาทิฏฐิ จากจิตที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย นะกลับเข้ามาใหม่ ในว่ามืดมาสว่างไป บางคนก็สว่างมาแล้ว มีสัมมาทิฏฐิก็จะสว่างไป บางคนสว่างมาอ้าวมิจฉาทิฏฐิเกิดกลายเป็นมืดไปอีก พระเทวทัตนั้นท่านมืดมานะแต่จะสว่างไปเป็นพระปัจเจกกับพระเจ้าในอนาคต อืมพวกเรานี่ ต้องตั้งใจละ พัฒนาใจ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าใจสำคัญ เรียกว่ามโน คือใจเนี่ย เป็นใหญ่เราต้องพัฒนาใจเนี่ย แต่ว่าทุกข์ก็ทุกข์ที่ใจสุขก็สุขที่ใจ เออเกิดเป็นความรู้สึกอ่ะ คนรวยมีมากๆก็ทานข้าววันหนึ่งไม่กี่มื้อหรอก มีบ้านหลายๆหลังก็นอนในหลังเดียวนั่นแหละ ท่านหลวงพ่อชาท่านก็ว่าอย่างนั้นเท่าตัวเรานี่ บ้านหลังใหญ่ๆก็นอนเท่าตัวเรานี่ เออไม่มากทานก็พออิ่ม แต่มันเป็นความรู้สึก นะความรู้สึกความรู้สึกที่แบบปลื้มใจ นะปลื้มใจว่ามันมีมากนะเกิดสมมติขึ้นมาเปรียบเทียบ เออถ้าเกิดว่าเราไม่มี ใจมันก็แห้งใจนึกว่ามันน้อยมันไม่มี มันอยู่ที่ใจเนี่ยแต่เราจะคิดไปว่าอันนี้เป็นทรัพย์ ทรัพย์คือศรัทธานี่เป็นอริยทรัพย์ อันนี้มันยากกว่าทรัพย์ข้างนอกแล้วนะ ทรัพย์คือศรัทธาทรัพย์คือศีล ทรัพย์คือสุตตะการได้ยินได้ฟังทรัพย์คือปัญญา เนี่ยทรัพย์คือศีลเนี่ย อันนี้เป็นทรัพย์เป็นอริยะ อริยทรัพย์ คำว่าอริยทรัพย์นั้นแปลว่าทรัพย์อันประเสริฐ ทรัพย์ที่ห่างไกลจากข้าศึก อยู่ในใจ คนที่รวยมากๆกลับเป็นคนจนก็มี เนี่ยกลับไปเปลี่ยนแปลงไปไม่เที่ยงแท้แน่นอน คนมียศมากเปลี่ยนแปลงไปก็มี นะคนสรรเสริญกลายมีคนนินทาก็มีเป็นสุขแล้วเป็นทุกข์ก็มี ว่าเป็นโลกธรรมไม่แน่นอน เป็นธรรมที่มีอยู่ในโลก นั้นธรรมที่มีอยู่ในโลกนี้เมื่อเข้ามา กระทบจิตใจของเราเราก็ต้องพิจารณาให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เราต้องพิจารณาไว้ให้ปัญญาเราเกิด นี่พระพุทธเจ้าสอน แล้วคราวนี้ว่าทรัพย์ภายในเนี่ย เป็นทรัพย์ที่ห่างไกลจากข้าศึกที่จะมาทำร้าย อย่างวันนี้พวกเราเรียกว่า มา มีศรัทธามาแล้วมาทำบุญก็มีทรัพย์ภายในเกิด มานั่งสมาธิพัฒนาทรัพย์ภายในของเราให้เกิดขึ้นมา ทรัพย์ภายในนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมามากขึ้นมาแล้วเนี่ย ท่านว่า มีอานิสงส์มากยิ่งเรามีทรัพย์ เห็น ความเป็นจริงของโลก เห็นความเกิดดับ สักครั้งหนึ่ง เราก็จะเข้าใจเลย ว่าในโลกนี้มีแต่ความเกิดดับ ทรัพย์สินสิ่งของในโลกเนี่ย ไม่มีใครเอาไปได้แล้วอยู่โลกนี้ ถ้าจิตมีปัญญาก็รู้จัก แสวงหาทรัพย์มาการใช้ทรัพย์ความเป็นอยู่ของเราให้พอดี อืมแต่ว่าให้เราดูกันด้านจิตใจ หรือพัฒนาจิตใจให้มี ทรัพย์ยิ่งขึ้นไปเรามีอริยทรัพย์นั่นเอง งั้นวันนี้ก็ เป็นวันหยุดของเราแล้วก็เป็นวันอัฐมีบูชาที่ผ่านมาไม่นานนั้นน่ะ นั่นที่ถวายพระเพลิงวสรีระ พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นพระควาผู้จำแนกแจกแจงธรรม สั่งสอนธรรม แล้วก็พวกเราก็ยังได้มีโอกาส ได้ยินได้ฟังธรรมะ ของพระพุทธเจ้าศึกษาปฏิบัติธรรมพัฒนาจิต ของเราเนี่ยให้สูงขึ้นไปดีขึ้นไป แล้ววันนี้ธรรมาก็เรียกว่าให้พวกเรานำไปพิจารณา เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้